สามนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเอากล้วยให้
โอเคนี่ได้ละ
อ่าคุณแม่
ซ้อนกัน
ได้ยกได้
กำไลเงินนะครับ
ยกไป
พอดีว่ามีแม่ๆมา
อ่าไปหาแม่กำไลเงินก่อนนะครับ
ช่วย อุดหนุนนะครับ นี่
แบ่งเพื่อนๆด้วยใช่ครับผม
ตอนนี้มีพ่อแดงแล้วก็พ่อแบงค์นะครับ
คิดถึงพลาย
แล้วก็พ่อรอดนะครับ
มงคลน้อยตะวันยายบุญมาน้ำแตงแม่กำไลและน้องควานครับผมขอบพระคุณนะครับที่คิดถึงนะครับอ่าเกือบหมื่น
เราจะไปป้อน แม่น้อง ภูพิงกันนะครับ
อาละมาหาแม่กำไลยังก็มาหาแล้วนะครับ อ่า
นี
นี่แม่กำไรมาแล้ว
พ่อรอดทำงานที่นี่ด้วยไหม่อ่าพ่อรอด งานเยอะนะครับบางวันก็แวะมานะครับอันนี้แม่กำไลนะครับแม่กำไลเงินนะ
<laughs>
อ่า
ครับอุ้ยคุณแม่ดูอาหารการกินนะครับไม่ต้องพูดถึง
นี่
เอาให้เลยนะเอาฝั่งนี้นะฝั่งนี้
สมบูรณ์มากเลยครับเอาให้เลยอ่ะคุณแม่ถอยก่อนคุณแม่คุณแม่ถอยก่อนถอยก่อนแล้ว ของฝากจากน้องภูพิงนะครับคุณแม่ครับ
นี่
เป็นของฝากจากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับนี่ครับแม่
อ้วนท้วมเลยนะครับโอ้โห
กำไลเงินนะครับ ขอชื่นชมควานทุกๆคนจ้าขอบพระคุณครับพอรอดคนรักช้างมีธุรกิจส่วนตัวยังแวะมาหาใช่ครับผม นี่นะครับคุณแม่ของน้องภูพิงนะครับ
คุณแม่น้องภูพิง
นอกจากถ้าไม่มีผลไม้แล้วแล้วนะครับเราให้ดูอาหารการกินก่อนนะครับก่อนนอนว่าเยอะขนาดไหนดูครับ เห็นไหม
บลึ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าช้างที่นี่จะอดนะครับดูครับ
พระ
นี่ครับ
ถอย
กินก่อนนอนนะครับเยอะแยะเลยนะครับ
ขายสดๆตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปป้อนอ่า แม่แม่ข้างๆก่อนนะครับแม่แม่ข้างๆอ่าคนละ
คนละตะกร้า
ไหนตะกล้วยไปไหน
ตะกร้าเลยครับส่งให้หน่อยครับส่งให้ทางนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูแม่กำไล
นี่อันนี้อันนี้อันนี้แม่ยังเนี่ย
อ่านะครับ
แม่แม่พลอย
พอรอดยังทำงานอยู่ในไทม์อยู่นะครับว่างๆจะแวะมารับแม่พลอย
แม่พลอยนะครับ
แม่พลอย
นะครับแม่พลอยเพื่อนของแม่กำไลนะครับที่อยู่ข้างๆนะครับนี่ครับดูสีผิว
ให้กินในตะกร้านะอย่าเหยียบนะ
<laughs> เทไว้ดีกว่าพี่เดี๋ยวกลัวเขาเหยียบอ่าขออนุญาตเทไว้นะครับลองไว้กับ
ถ้าเหยียบ
เทเทก่อนก็ได้อะ
ต้นข้าวโพดนะครับจะไม่เลอะนะครับจะไม่เลอะตรงนี้นะครับตรงนี้อ้าวแม่พลอย
โอ
อ่าเทไว้ตรงนี้เลย
้ โอเค
อ่านี่นะครับนี่ครับอาหารการกินนี่
แม่พลอยตอนนี้ก็อ้วนมากเลยนะครับ
สมบูรณ์นะครับเต็มที่นะครับ
สมบูรณ์นะครับ
น้องช้างอ้วนจำมั่มเลยอาหารทางฟางอุดมสมบูรณ์มากกาใช่ครับ
ข้าวโพดนะครับ
เบาๆบ้านน้องแบงค์
ถ้าฝั่งพูดเนาะตัวไหนน่ะ
เลี้ยงน้องอ้วนเกินไปแม่เพนกับลูก กำ
<laughs>
ลาเข้าใจคำว่าแม่กำไรสุขภาพแข็งแรงทุกเชือกนะให้แม่แม่
นี่ครับแม่กำไรอยู่นี่นะครับ
รวยแล้วรวยอีกขอบพระคุณครับดูจากหุ่นก็รู้ครับแม่พลอยสวยอ่ะต่อไปคุณแม่
แม่กำไร
แม่จันนวลแม่จันนวลนะครับแม่จันนวล
<laughs> กลางวันก็เจออยู่ครับเจอลูกอยู่นะครับ
กินไม่มีปากนะครับหาไม่รู้กินไม่มีปาก
แต่ว่าแยกที่นอนครับ
อ่า ไม่มีปากเลยนะครับ
<coughs>
อ่าที่นี่
กินอย่างเดียวนะครับไม่กำไรนะฮะ
ไม่ได้ปิดไฟนะครับในโรงนอนนะครับคือมืดก็จะให้ช้างได้พักผ่อนนะครับแม่พลอยดูช้างเผือก
เอฟ ซีบางท่านก็บอกว่า
อ่ะดูแม่จำนวนเลยครับแม่
อยากเห็นแม่กำไล
ก็นะ
วันนี้ก็ได้โอกาสมาถ่ายนะครับ
แม่พลอยหนูช้างเผือกเลยใช่ครับปิดไฟนอนช้างกินแล้วนอนโดยจำมั่มใช่ครับเอาอีกหนึ่งตะกร้าจะไปให้แม่สายทองนะแม่สายทอนะครับ
กินแล้วก็มองหน้าด้วยนะครับ
สายทองนะครับ
ในโรงนี้มีประมาณ
ไม่แม่โตรถมา
สองเชือกสามเชือกนะครับเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เอานี่เหรอ
ก็จะใช้บลื้อบาย
แม่สายทอง เอานี่เหรอ อ่านี่นะครับแม่สายทองนะครับ
ได้ทุกเชือกนะครับ
แม่แม่
อิ่มเลยกินจุๆเลยนะครับ
แม่ สายทอง
วันนี้อากาศข้างหนาวมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณงอน มายุวันสวัสดีครับ
อีกเชือกอยู่ฝั่งนู้นนะโอ้มีหลายเชือกนะครับ
ถึงแม่กำไรจังเลยขอดูแม่กำไรหน่อย
ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ลอตเตอรี่ก็มีแต่เคยใช้
ที่ช่วยอุดหนุนนะฮะ
ให้ สาธุนะครับขอให้โชคดี รู้ไหมแม่
ตัวกลมเลยไม่กำไร
เราก็อยู่นะครับโอ้อยู่ข้างหน้าท่านแล้วนะครับตอนนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพาไปชมแม่กำไรต่อนะครับเราจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
<laughs>
ทางโรงนอนของน้องภูพิงเอานี่เอานิ่ง โอเค ไม่เห็นไปนะ ตกใจใช่ไหม อ่าไม่พลอยนี่ครับ